สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ คันนี้เป็นปี ศูนย์แปด แคปเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดี ไอ ดี นะครับ นี่ครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับ Max สิบแปด นะครับ อืม ครับ คันนี้นะครับ ใส่ กันโคลงมาเรียบร้อยนะครับ มีโช้คแต่งมาด้วยนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ สีนะครับ เต็ม เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สวยเงามากครับคันนี้ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ คันนี้เพิ่งติดฟิล์มมาใหม่เลยนะครับ นี่ เบาะหนังเดิมนะครับ สวยไม่มีขาดนะครับ เบาะในแคปสวยนะครับ ไม่มีขาดเช่นกันนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งไปที่ สองแสนเจ็ด นะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เปิดแอร์ แอร์เย็นครับ สบายแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ คานหน้าสวยอยู่นะครับ โดยรวมแล้ว ถือว่าดูดีเลยนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เอ่อ ยี่สิบสอง เดือนสี่ หกห้านะครับ ลูกนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ มีรับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ Triton Plus นะครับ แคปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ